โอ้ยกระตาใหม่แล้วครับผม ทอดเขียดตำป่นพี่น้อง โอ้ ได้เขียดครับผมเขียดตัวที่ผิดหายไปไหน ใส่เกลือครับผมกัน เขียดติด ทอดจนกรอบครับผม ไก่ที่กรอบเขาเอาพริกแห้งลงกับกระเทียมหอมนะครับเนาะ บ่าวนองก็สิตำป่น แต่ว่า ปิ้งนี่ ตำป่นนี่สู้ทอดบ่ได้ครับผมทอดมันสิออกแบบ หอมกรอบครับผมมัน เอาละครับ พอเขียดเริ่ม สิไก่สิกรอบแล้วนะครับเนาะเราก็เร่งไฟจักหน่อยนึงนะ เร่งไฟอีกนิดนึง แล้วก็ ใส่นี้ลงไปนะครับ ทอดให้เขากรอบครับผมให้เขา หอมๆจักหน่อยนึงครับ พอหอมอีกนิดนึง พอกรอบๆเอาออกมา ไว้ให้มันเย็นแล้วก็ตำครับผมรอครับผมรอสุกพร้อมกันครับ เอาละครับผม ปิดแก๊สได้ครับผมกรอบได้ทีละ ก็ บ่ต้องเอากรอบแห้งครับผมกรอบแห้งมันจะขม เอาแค่พอเหลืองๆหน่อยหนึ่งครับผม แค่สุกครับ เอาขึ้นมาเลยครับ โอ้ลืม เปิดไฟ แน่ครับผมนะ หอม ครับผม รอให้เย็นๆครับผม โอ้ยประมาณตอนนี้มันยามเช้าอยู่เนาะรอให้เขียด มันหายร้อนหายร้อนก่อนโอเค เอาค่อย หายร้อนแล้วก็สะเด็ดน้ำมันก่อนครับผมเอาค่อยเอามาตำพริกตำอะไรแล้วก็โขลกใส่กันใส่เครื่องครับผมรอแป๊บนึงครับ ครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับ เนี่ย พริกหอมกระเทียมครับผม เขียดแล้วก็ เอาไข่เอาตับเอาหยังเอาใส่ออกมาแล้วครับผมนี่ เอาก็โขลกก่อนครับผม แรกใส่ผงนัวครับผมใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย แมนบอ หัวสิบลนบ่ ให้มันแซ่บไปก่อนนะพี่น้องเนาะให้มันนัวก่อนแหละเอา น้ำปลาร้า ชักหน่อยบ่ แล้วก็เกลือครับผมเกลือ ตำแห้งครับผมป่นเขียดป่นแห้ง จักหน่อยหนึ่งก่อนครับผม หลังจากนั้นปุ๊บเขาก็ นี่ครับผมโขลกให้ละเอียดครับผมถ้าเขาใส่เกลือกับพริกไปครับอันนี้มันสิละเอียดดีครับผม ครับผมตำจนละเอียดนะครับเนาะ โอ้ยครับผมพอละเอียดแล้วนะพี่น้องเนาะ ใส่ลงไปครับผมใส่ลงไป ใส่เขียดลงไปครับผมเขียดนี้ครับโขลกให้ละเอียดครับผมตำให้มันแหลกเลยครับ โอ้ มันสิหอมเลยครับผมเขียดทอดแล้วก็ ครับเนาะ ตำกัวพริกทอดน้ำมันนี่กระเทียมนี่โอ้หอมครับผมเข้ากัน พอแหลกจักหน่อยหนึ่งปุ๊บมันก็ หยอด ต้องชิมก่อนครับผมถ้ารสชาติโอเคครับถือว่าโอเค เสร็จแล้วก็หยอดอันนี้ครับ เราก็ต้องหยอด น้ำปลาร้าครับผม คันถือว่าเข้มแล้วเราก็ต้องหยอดน้ำปลาร้าเนาะครับพี่น้องเนาะ ให้ละเอียดแล้วครับ ครับผมโขลกจนละเอียดแล้วครับเนาะชิมเรียบร้อยครับผมโอ้ถือว่าโอเคอยู่ครับผม จืดๆหน่อยนึง เอาละใส่น้ำปลาร้าต้มครับ นี่ครับผมน้ำปลาร้าต้ม เทลงไป ต้มซุกแล้วครับผมไม่ต้องใส่หลายครับ โอ้ครับผม ตำป่นนี่ผมยังแซ่บตำป่นนะครับผมว่าป่นยังก็ทำหาผักมาแจ่วโอ้ย คักเลยครับพี่น้องโอ้ต้องโขลกก่อนครับ โขลกดีกว่า ให้เข้ากัน อาหารบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาครับผม นี่แหละครับผม สูตรนี้ครับผมมันต้องสูตรนี้ปิ้งมันกะ บอกไปแล้วปิ้งมันต้องปิ้งกินร้อนๆครับผมกินเป็นโตเลย ถ้า อันที่ตำป่นนี่ผมว่าสู้ทอดบ่ได้ครับพี่น้อง มันมันนำครับผม มันสินัวต่างกันครับ โอเคครับผม ตักออกเลย สีสันครับพี่น้อง น่ารับประทานนะ กับเกลือครับผม ขูดออกหมดเลยครับผม ครับ แค่พักมาอีกจะหน่อยนะพี่น้องเนาะเอาท่า ครับผมคือว่าพี่น้องเดี๋ยว จับหน้าจับยังเรียบร้อยเนาะ ปั๊บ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  โทษครับผมคือมั่วซะเนาะพี่น้อง ครับผมโอ้พี่น้องครับผมป่นกบเสร็จแล้วครับผม โอ้ยป่นเขียดอีโมครับ โอ้โหสุดยอด ชิมก่อนครับพี่น้อง ปุ๊บเอาเลยครับโอ้ยพี่น้องเอา แซ่บๆนะกันครับผมโอ้ย ครับผมจากนั้นก็ฝากกดติดตามผลงานกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้อง เบิ่งว่า น่ากินครับผมโอ้ยเอาพี่น้องเอารอด้วยครับผม เฮ้ยยอด แซ่บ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 